กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับผม โอเค สิ้นสุดการรอคอยนะครับ กับปลุกพลังแอนดรูว์นะครับสำหรับน้องๆที่รอพี่มาทำคลิปหรือไม่รอก็แล้วแต่นะครับ พี่ก็ห่างเหินหายไปเลย ก็คือพี่ไปทำ quest ประลองประแลงเพื่อเก็บโทเค็นมาให้น้องๆดูนะครับผมแล้ววันนี้พี่ก็จะมาสอนการปลุกพลังแอนดรูว์นั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ก่อนเลยนะครับผมขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับโอเคแล้วก็มีนี่มีชุดใหม่มานะครับเป็นตู้สุ่มกาชาอีกแล้วเป็นแพ็ค Free Fire World Series นะครับผมก็คือเป็นชุดผู้ชายนั่นเองเข้าสดๆร้อนๆเลยเมื่อตอนเที่ยงคืนนี้เองนะครับผมก็สามารถจับจองได้นะครับแค่กี่เพชรเดียเหมาตู้แหละเอาจริงๆก็คือมันเหมาตู้นั่นแหละแบบนี้ไงเออหรือใครโชคดีก็เก้าเพชรนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะครับก็ชุดสวยดีเป็นชุดผู้ชายนะครับซึ่งเอามาอยู่ในตู้สุ่มกาชานั่นเองก็เอาสองอันออกนะครับแล้วกดไปเลยเก้าเพชรก็เก้าอ่า เก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้าแล้วก็เท่าไหร่นะพี่ลืมไปแล้วนะครับประมาณนี้นะก็ลองไปหมุนดูพี่ก็จะหมุนไปเพราะพี่ไม่ต้องการนะครับโอเคปิ้งโอเคประมาณนี้เลยก็เป็นปืนนี้นะครับผมปืนที่เช่านะโอเคประมาณนี้สิ้นสุดนะครับผมก็คือตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะมาเข้าเนื้อหาสำคัญกับการปลุกพลังแอนดรูว์กันเลยนะครับว่ามันปลุกยังไงมันยากไหมมันต้องทำยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดนี้ก็มานะครับจัดได้จัดนะครับจัดไม่ได้ก็ไม่ต้องจัดนะครับผมโอเคแล้วก็ทางด้านของนี่เลยนี่กิจกรรมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือสำหรับคนที่ยังไม่ได้โทเค็นสีเหลืองนะครับผมก็ให้กดรับได้เลยนะครับก็คือเล่น สี่ วี สี่ นั่นเองสี่ตาต่อวันนะครับหรือไปเก็บในแมปก็ได้สูงสุดนะครับพี่เก็บสูงสุดทำได้นะสิบหกอันนะครับลงโรงงานไฟฟ้าแล้วก็ไปลงเกาะแก้วแล้วก็วิ่งมาที่พีคนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่อ่าแล้วก็วันนี้นะครับสองทุ่มตรงช่วยกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้ไอวอลหรือ skin ปืนหรือตัวละครก็ช่วยกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็เป็นการเชียร์ทีมไทยนะครับโอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่าเข้าไปตรงรูปถ้วยนะครับ Free Fire World Series นะครับผมนี่เลยเข้ามารางวัล login นะครับก็คือเข้ามาวันที่ยี่สิบเก้านะเข้ามาปุ๊บเราจะได้กระเป๋ากับชิ้นส่วนปลุกพลังแอนดรูว์แบบนี้เลยนะครับผมกระเป๋าเป็นแบบไหนไปดูกันนะครับสำหรับน้องๆก็น่าจะได้แล้วนะนี่กระเป๋าเป็นอย่างนี้ Free Fire World Series นั่นเองแล้วก็ชิ้นส่วนปลุกพลังชิ้นส่วนความทรงจำปลุกพลังแอนดรูว์นั่นเองนะครับ โอเค มัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนี่ แล้วมันก็ครบ หนึ่งร้อย มันก็จะเป็นอย่างนี้ โมเดลของแอนดรูก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นทรงผมเสยๆนะครับผมก็งงไหมเสยๆ <laughs> อ่า ประมาณนี้นะ ก็สวยดี แต่ก่อนอื่นเห็นไหมโทเค็นสีเหลือง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ สามารถแลกได้เลยนะครับ ตั้งแต่ หกโมงเย็นเมื่อวานนะ ก็คือวันนี้วันที่ สามสิบ ป่ะ นี่สิ่งสำคัญคือแลกพินไว้เลยนะครับ พี่บอกเลยนะ พินสำคัญมากคือเราได้ผ่านกิจกรรม อ่า Free Fire World Series มาได้เข้าร่วมนะครับ มันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับผม ส่วนชุดนี่ก็คือเอามาใส่เท่ๆได้ แต่พินเนี่ย มันจะโชว์นะว่าเราเจ๋งแค่ไหนนะครับผมก็คือผ่านกิจกรรมไหนมามั่งนะ ประมาณนี้ แล้วก็แลกของรางวัลสายฟรีให้หมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็กดรับไปเลย คือคือส่วนมากก็คือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ โทเค็นมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ เป็นโทเค็น Free Fire World Series นั่นเองเหมือนสมุดการ์ดนั่นแหละ อ่า เหมือนโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่คนจะเข้าใจนะครับผมก็กดรับให้หมดเลย โอเค ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะสำหรับ part สอง part แรกพี่บอกไปแล้วนะครับผม โอเค ปลุกพลังเรียบร้อยนะครับผมก็ปลดล็อกมาเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าความสามารถของมันเป็นยังไง แล้วพี่จะบอกขั้นตอนของการปลุกพลังแอนดรูแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมสำหรับคนน้องน้องๆคนไหนที่ไม่รู้นะครับ โอเค เข้าไปที่ตัวละครนะครับผม แบบนี้เลย อ๋อ แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวพี่ดูพินก่อนนะ พินมันไม่ได้โชว์นะ อ๋อ มันโชว์อยู่แต่มันโชว์น้อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่ไม่ใช่ปืนนะ แป๊บนึง เข้าไปที่ collection แล้วก็ไปที่ตรา นี่ Free Fire World Series นั่นเอง เห็นไหมพี่ผ่านครอบบ้ามา บูย่าเดย์เอยโคโนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็รวมกันอยู่ในนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของแอนดรูปลุกพลังและความสามารถสุดโหดสุดโกงกันเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้ก็จะสอนแล้วเกิดได้ปุ๊บพี่ก็จะลงให้ดูนะครับผม โอเค อันนี้คือยังไม่ปลุกพลังนะ เป็นแอนดรูซื่อๆนะครับ ผมเรียกว่าแอนดรูเฉยๆนะครับ ก็คืออัตราความเสียหายของเกราะลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็มีแค่นี้ไม่ได้ ก็คือใส่เกราะแล้วถึก แต่ถ้าเกิดเราปลุกพลังเมื่อไหร่นะครับผมนี่เลย อืม แบบนี้เลยนะครับผมปลุกพลังปุ๊บ อ่า มันจะเวลหนึ่งนะครับ มันจะน้อยนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่เปิดอีตัว ไอ ให้ดูนะ ก็คือเพิ่มความทนทานของเกราะ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า เพิ่ม เพิ่มแบบความทนทานด้วยนะ อ่า รู้ไหม ก็คือความทนทานคืออะไร ก็คือเหมือนยิงมาเกราะไม่แตกนั่นเองนะครับผม แต่ที่สำคัญมันคืออะไร อ่า มันดีตรงที่และเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนเพื่อนร่วมทีม อ่า คิดน้องๆคิดดูนะครับว่าถ้าแอนดรูของเรามีเพื่อนเพื่อนของเรามีแอนดรูปลุกพลังทั้งหมด สี่ ตัว และลงไปเล่นใน สี่ วี สี่ น้องๆว่าจะแพ้ไหม ถ้าไม่โดนยิงหัว ไม่มีทางครับ โอ้โห ปืนแรงๆนี่ยิงเข้า damage สิบเอ็ด สิบสอง นี่ร้องนะครับ ศัตรูร้องเลยนะครับผม แอนดรูสี่ตัวนะครับ โดนยิงเท่าไหร่เกราะก็ไม่แตกนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ ครับผม กับแอนดรูว์ เดอะเฟียส นะครับ Fierce หรือ Fierce อะไรนี่แหละ อ่า เดอะเฟียส แล้วกันเนาะ โอเค ก็คือเป็นแอนดรูว์ปลุกพลังนั่นเอง โอเค การปลุกพลังคืออะไรนะครับผมนี่เลย ก็คือตอนแรกทำ quest พี่ก็ทำเท่าไหร่ไม่ได้ คือมันรีตีสี่ก็ขออภัย ก็คือตีสี่วันนี้ทำเป็นต้นไป น้องๆห้ามพลาดแม้แต่วันเดียวนะครับผมก็คือต้องทำภารกิจตามที่มันกำหนดเดินหนึ่งกิโล อะไรประมาณนี้ Booyah หนึ่งครั้ง สังหารศัตรูด้วย เอ็ม พี ไฟว์ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะได้ทางด้านของหินผลึกความทรงจำของแอนดรูว์เพื่อมาปลดพลังนะครับ แล้วมันปลดยังไงนะครับผม แล้วเราได้มา สิบห้า โทเค็นด้วยนะครับ กับชิ้นส่วนความทรงจำปลุกพลังนะครับผมก็คือจากตรง อ่า ตอนที่รับกระเป๋าน่ะ เราได้มานะครับผมนี่ตรงนี้นี่นี่อ่า นี่อ่ะเข้ามาที่เดิมก่อน รับมา สิบห้า แล้วก็กดนะครับ เอามือของเรานะครับ กดไปตรงที่มันเขียนว่าล็อกน่ะ อ่า กดล็อกน่ะ แป๊บหนึ่งมันเลื่อนไปเลื่อนมาหา นี่นี่ตรงนี้นะครับผม อ่า เรากดรับมาแล้วใช่ไหมมี สิบห้า อันนะครับผม ตั้งใจฟังนะครับผม อ่า รับมา สิบห้า อันนะ โอเค บางคนงงนะครับผม ไม่ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ อ่า ให้เราเอานิ้วของเรา กดไปตรงที่มันเขียนว่าล็อกนะครับผม แต่กดตรงนี้ไม่ใช่นะครับ กดไปตรงชิ้นส่วน อ่า กดตรงนั้นปั๊บ มันจะลบไปนะครับ แล้วมันจะปลดล็อกหน้า โอเค อดีตที่หลอกหลอนนะครับ แล้วก็ไปอีก กดอีก นี่ อ่า กดไปอีก สาม อันนะครับ มันจะใช้วัน อ่า หน้าหนึ่งเนี่ยจะใช้ เก้า อัน ใช้ทั้งหมด ทั้งหมดมี ห้า ภาพนะครับ หรือ หก ภาพนี่แหละ ทั้งหมดต้องมีทั้งหมดก็คือ สี่สิบห้า โทเค็นนะครับ ชิ้นส่วนความทรงจำของแอนดรู จำไว้นะครับ สี่สิบห้า อันนะครับ ถึงจะปลดล็อกและได้ชุด แอนดรูว์ เดอะเฟียส นะครับ ก็คือแอนดรูว์ปลุกพลังนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นตัวละครที่โคตรถึกเลย พี่เล่นตั้งแต่สมัยแรกๆเลยครับแอนดรูว์นี่นะครับ พี่ชอบมากเลยนะ เออลูกพี่แอนดรูว์เนี่ยนะครับผมโคตรเท่เลย แล้วเราก็ทำไปอีกนี่ ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกประมาณสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อันนะ อ่า กับแอนดรูว์ปลุกพลังนะครับผมก็ง่ายๆเลย คือน้องๆก็แค่เข้ามาตีสี่เช้าหรือตอนเช้าวันหนึ่งเนี่ย ขอให้น้องๆทำภารกิจอีกตรงหน้านี้นะครับผม เพื่อรับโทเค็นของแอนดรูว์นะครับ เพื่อไป ปลดล็อกนะครับ ภาพเนี่ยก็คือเป็นภาพนี่คือ quest นะครับ ปลดล็อกให้หมดเลยทั้งหมด ห้า บานนะครับผมก็คือเราก็จะไอตัวสีเหลืองเนี่ยจะวิ่งมาชนกับไอแท็บ แท็บเหลืองๆเนี่ย แล้วเราก็จะได้ตัวละครแอนดรูว์ปลุกพลังนั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆเลยเนาะไม่งงนะครับสำหรับคนที่งงนะครับ สามารถเม้นถามได้นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็อ๋อมันได้สองด้วยนะ มันไม่ใช่ได้อันละหนึ่งนะครับผมวันหนึ่งจะได้ประมาณห้าอันนะครับผมไม่ใช่ได้น้อยแป๊บเดียวก็ได้นะ ก็อย่าลืมไปลองเล่นดูนะครับ ง่ายๆเลยกับ quest ของแอนดรูนะครับผมง่ายๆเลยนะ โอเคแอนดรูปลุกพลังนั่นเอง โอเค ตรงนี้ก็คือ easy เลยนะครับผมก็ลองมาเล่นดู ก็แบบว่าเอาง่ายๆคือวันหนึ่งขอให้ทำ quest ให้ได้แล้วก็ทำตามที่พี่บอกนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม ส่วนโทเค็นต่างๆนะครับ โทเค็นสีเหลืองก็สามารถลงเก็บได้ใน map หรือมาทำ quest ของแอนดรูตรงนี้ได้ภารกิจรายวันก็ได้นะครับ ได้อันละหนึ่ง แล้วก็เล่น สี่ วี สี่ วันละสี่ครั้งนะครับผมก็จะได้อีกทั้งหมดแปดอันนะครับ ก็คูณเข้าไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้ามารับตรงนี้ด้วยนะครับ หรือรับไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เตือนไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็เอาโทเค็นที่เราได้ทั้งหมดสีเหลืองนะครับ เข้ามาแลกตรงปลุกพลังนะครับ ธรรมดาแลกไปแล้วเรามาแลกตรงปลุกพลังนะครับ เอาพินนะครับ บอกเลยว่าต้องแลกพินไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค แล้ววันนี้มีอะไรดี วันนี้สองทุ่มนะครับ ให้เราช่วยกันดูนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับของ Garena Free Fire นั่นเอง ก็ให้มันครบ สามแสนนะ เราก็อยากได้อะไร อยากได้ท่าทางเออ อยากได้อะไรก็ได้ครับ หรือจะเป็น ice wall น้องๆคนไหนที่ชอบ ice wall นะครับ ก็มาดูนะครับผมก็เอาไปเลย หรือท่านี้แจกฟรีไปแล้วไม่ต้องเอานะครับผม อ่า ประมาณนี้ หรือจะเป็น skin ปืนต่างๆนะครับ หรือจะเป็นตัวละครต่างๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับพี่ด้วยนะครับผม โอเค แล้วฝากไว้ตรงนี้นะครับว่าแอนดรูปลุกพลังนะครับ ความสามารถของมันสุดโกงนะครับแอนดรู เดอะเฟียส นั่นเองก็คือชื่อของมันนะครับผมก็คือ มันจะแข็งแกร่งมากต่อเมื่อมีพวกเดียวกันนะครับผมก็คือถ้าสมมติว่าเล่น สี่ วี สี่ แล้วมีแอนดรูทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ยิงเท่าไหร่เกราะไม่แตกนะครับผมก็คือสามารถเก็บเกราะเข้ามาซ่อมแล้วก็สู้ต่อได้นะครับ ซึ่งไป mix กับตัวละครที่ชื่อว่าอะไรพี่ก็ลืมไปแล้วนะ ก็ที่มันยิงล้มแล้วซ่อมเกราะนะ จะบอกเลยว่าแอนดรูของน้องจะไม่แพ้ใครนะครับ ถ้าเกิด balance เดี๋ยวพี่ทำให้ดูสำหรับคนที่อยากติดตามว่าคลิปต่อไปนะครับ ว่าพี่จะทดสอบนะครับ ว่าเกราะของแอนดรูจะแข็งแกร่งแค่ไหนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับผมเออ Wolf Pack นะครับผมก็อันนี้เป็นธรรมดาก็คือเกราะก็แข็งอยู่แล้ว แต่ปลุกพลังก็คือเกราะโคตรแข็งเลย เออ อันนี้ก็สุดยอดไปเลยนะครับผมโหอยู่หยิบปืน กลนขึ้นมานะครับ เป็นปืนร้อยนัดนั่นเองนี่ Gatling อะไรประมาณนี้นะ ก็สุดยอดเลยนะครับกับ การปลุกพลังของแอนดรูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามา ช่วยกันนะครับผมทำภารกิจรายวันเพื่อปลุกพลังนะครับ มันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมหรือ ใครได้ก่อนก็มาเม้นบอกกันหน่อยนะครับ ว่าพี่ผมแลกหมดแล้วก็คือติดตามพี่เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ผมพวกเราชาว Free Fire นะครับผม